สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องน่าสนใจมากๆเลยนะครับ เรื่องพลังในการเยียวยาตัวเอง ที่อาจจะไปไกลกว่าแค่ยาหลอกหรือ placebo ที่เราพอจะรู้จักกัน
ใช่ค่ะ คือเราจะมาดูกันจากหนังสือเสียง คุณคือพลาซิโบนะคะ เขาตั้งคำถามไว้น่าสนใจว่า เอ๊ะ ความคิดของเราเนี่ย มันส่งผลต่อร่างกาย ต่อชีววิทยาเราได้จริง ๆ หรอ แล้วก็มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์มาสนับสนุนด้วยนะคะ
โห น่าสนใจมากครับ งั้นวันนี้เรามาลองเจาะลึกกันดูนะครับว่า หลักฐานหรือเรื่องราวต่างๆ เนี่ยมันบอกว่าความเชื่อ พลังของจิตใจโดยเฉพาะถ้าใช้ร่วมกับการทำสมาธิ มันเปลี่ยนร่างกายเราได้จริงไหม ถึงขั้นมีข้อมูลสแกนสมองมายืนยันเลย
ค่ะ ถ้าพูดถึงพลาซิโบแบบเดิมๆนะคะ ก็คือผลจากการที่เราไปเชื่อสิ่งภายนอกตัวเรา อย่างเช่นเชื่อว่ายาเม็ดนี้ ยาปลอมเนี่ยจะช่วยรักษาได้ หรือเชื่อหมอ เชื่อพิธีกรรมบางอย่าง แล้วร่างกายก็ดันตอบสนองตามความเชื่อนั้นไป
ครับครับ
แต่
อ๋อ แต่แนวคิดใหม่ที่มาจากแหล่งข้อมูลนี้คือเราเป็น placebo ให้ตัวเองเลยได้ไหม คือไม่ต้องพึ่งอะไรข้างนอก แต่หันมาเชื่อในพลังข้างในตัวเราเอง หรือความเป็นไปได้ที่เราอาจจะยังไม่รู้จักที่หนังสือเขาเปรียบเหมือนสนามควอนตัม quantum field อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ ใช่เลย ประเด็นสำคัญอยู่ที่กลไกค่ะ เขาอธิบายว่าการที่เราฝึกแบบว่าซ้อมภาพอนาคตที่เราอยากได้ในใจซ้ำๆนะคะ ด้วยความตั้งใจที่ชัดเจน แล้วก็ต้องบวกกับอารมณ์ที่เป็นสอดคล้องกันด้วย เช่น รู้สึกขอบคุณไปเลย รู้สึกมีความสุข หรือรู้สึกว่า เอ๊ะ มันเกิดขึ้นแล้วจริง ๆ
อืม
การทำแบบนี้ซ้ำๆต่อเนื่องกันเนี่ย เขาเชื่อว่ามันไปสร้างการเปลี่ยนแปลงในสมองได้จริง ๆ ค่ะ ที่เรียกว่า neuroplasticity แล้วก็อาจจะส่งผลไปถึงระดับยีนได้ด้วยที่เรียกว่า epigenetics
โอ้โหหมายความว่าแค่คิดบวก บวกกับความรู้สึกที่ใช่ ก็ส่งสัญญาณให้ร่างกายเริ่มปรับตัวไปหาอนาคตที่เราสร้างภาพไว้ได้แล้ว แล้วการทำสมาธิมาช่วยตรงไหนคะ เออครับ
ถูกต้องเลยค่ะ การทำสมาธิเนี่ยเป็นเหมือนเครื่องมือสำคัญเลยที่ช่วยให้เราทำให้ใจเรานิ่งจากความคิดที่มันวุ่นวายฟุ้งซ่าน แล้วก็เข้าสู่สภาวะที่จิตมันเปิดรับการเปลี่ยนแปลงภายในได้ง่ายขึ้น แล้วที่มันน่าทึ่งมากๆเลยคือเขามีการวัดผลทางวิทยาศาสตร์มายืนยันเรื่องนี้ด้วยนะคะ
เขาวัดผลกันยังไงครับ มีเครื่องมืออะไรพิเศษหรือเปล่า
มีค่ะ เขาใช้เทคโนโลยีสแกนสมองอย่างพวก EEG หรือ QEEG ซึ่งมันจะวัดคลื่นไฟฟ้าในสมองได้แบบละเอียดเลยค่ะ แล้วก็ดูการเปลี่ยนแปลงแบบณเวลานั้นจริง ๆ ในกลุ่มคนที่เขาเข้าสัมมนาฝึกเทคนิคพวกนี้
อ๋อครับ แล้วผลเป็นไงบ้างครับ น่าเชื่อถือแค่ไหน
ผลน่าทึ่งมากค่ะ คือพบว่าผู้เข้าร่วม 91%เลยนะคะ มีการทำงานของสมองที่ดีขึ้นอย่างชัดเจนเลย สมองเปลี่ยนจากสภาวะที่เขาเรียกว่าไม่สอดคล้องกันหรือ incoherent นะคะ
Incoherent
ค่ะ มันเหมือนกับเครื่องดนตรีหลายชิ้นในวงที่เล่นไม่พร้อมกัน เสียงมันก็จะตีกันไปหมด เปลี่ยนไปสู่สภาวะที่สอดคล้องกันหรือ coherence มากขึ้น เหมือนวงออร์เคสตราที่เล่นประสานเสียงกันอย่างดีเลยค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับไอ้ความสอดคล้องกันนี้มันดียังไงนะครับ และที่ว่าเข้าสมาธิได้เร็วขึ้นล่ะครับ
สภาวะที่สอดคล้องกันมันก็บ่งบอกว่าสมองทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น มีความสมดุลมากขึ้นค่ะ ส่วนเรื่องความเร็วอันนี้น่าสนใจมาก พบว่าผู้เข้าร่วมเนี่ยสามารถเข้าสู่สภาวะคลื่นสมองแอลฟากับเตตาซึ่งเป็นคลื่นที่เกี่ยวกับการผ่อนคลายลึกๆ สมาธิได้เร็วมากเฉลี่ยแค่ 59 วินาทีเองค่ะ
โห ไม่ถึงนาที
เทียบกับคนทั่วไปที่อาจจะต้องใช้เวลานานกว่านั้นเยอะเลย
เร็วมากจริง ๆ ครับ มีกรณีตัวอย่างไหมครับที่แบบเห็นชัด ๆ เลยว่าเชื่อมโยงการฝึกนี้กับผลทางกายภาพจริง
มีค่ะ มีเคสที่น่าสนใจมาก คือคุณมิเชลอายุ 60 ปี ท่านถูกวินิจฉัยว่าเป็นพาร์กินสัน ก็จะมีอาการสั่น ยาที่หมอให้ก็ช่วยได้ไม่มากเท่าไหร่ ทีนี้พอท่านเริ่มมาฝึกทำสมาธิทุกวัน ก็รู้สึกสงบขึ้น แล้วอาการสั่นมันก็ลดลงไปเยอะเลยค่ะ เห็นได้ชัดเลย
ๆ ครับ แล้วไงต่อครับ มีอะไรเกิดขึ้นอีก
แต่พอมาเจอเรื่องเครียดหนักๆค่ะ คุณแม่ป่วยหนัก ท่านก็เลยหยุดทำสมาธิไปช่วงหนึ่ง ปรากฏว่าอาการพาร์กินสันมันก็กลับมาอีก กลับมาสั่นเหมือนเดิมเลย
อ้าวเหรอครับ
แต่พอกลับมาตั้งใจทำสมาธิอีกครั้ง อาการก็ดีขึ้นแบบน่าทึ่งมาก พอจบคอร์สสัมมนา อาการสั่นนี้แทบจะไม่มีแล้วค่ะ
จุดที่พีคสุดๆ คือผลสแกนสมองใช่ไหมครับ ที่มันสอดคล้องกับอาการที่เปลี่ยนไปของเธอ
ใช่เลยค่ะ ตรงนี้สำคัญมาก ผลสแกนตอนที่ท่านเครียดแล้วก็หยุดทำสมาธิไปเนี่ย มันโชว์เลยว่าสมองทำงานหนักเกินไป มีเส้นสีแดงหนาๆ แสดงถึงความไม่สอดคล้องกันอย่างรุนแรงเลยค่ะ แต่พอหลังกลับมาทำสมาธิ ผลสแกนเปลี่ยนไปเลย สมองกลับมาทำงานแบบสมดุลขึ้น สอดคล้องกันมากขึ้น คลื่นอัลฟาเบต้ากลับมาใกล้เคียงปกติมากขึ้น
โอ้โห
อันนี้มันเหมือนเป็นหลักฐานที่ชี้ชัดเลยนะคะว่า สภาวะจิต การฝึกฝน กับผลทางกายภาพที่วัดได้เนี่ย มันเชื่อมกันจริง ๆ
แสดงว่ากุญแจสำคัญมันอาจจะไม่ได้อยู่ที่การพยายามใช้ความคิดวิเคราะห์ ใช้เหตุผลหรืออีโก้ของเราสั่งให้ร่างกายเปลี่ยน
ถูกต้องค่ะ แหล่งข้อมูลเขาแนะตรงนี้ว่าการเปลี่ยนแปลงลึกๆ จริงๆ น่ะ มันไม่ได้เกิดจากการใช้ความคิดแบบปกติที่เราใช้คิดวิเคราะห์วางแผนในชีวิตประจำวัน ซึ่งสัมพันธ์กับคลื่นเบต้าสูงๆ แต่ต้องฝึกเพื่อก้าวข้ามความคิดพวกนั้นไปให้ได้
ก้าวข้ามความคิด
ค่ะ เข้าไปสู่สภาวะที่หนังสือเขาใช้คำว่า ไร้ตัวตน ไร้กาย ไร้สิ่งใด ไม่ยึดติดกับเวลาและสถานที่ หรือก็คือสภาวะของจิตที่มันบริสุทธิ์จริง ๆ
การเข้าถึงสภาวะไร้ตัวตนนี่ ฟังดู อืม ไม่ง่ายเลยนะครับ มันคือการฝึกเพื่อจะเข้าไปเจออะไรกันแน่ครับ
มันคือการฝึกเพื่อจะเข้าไปถึงระบบปฏิบัติการที่มันอยู่ลึกกว่าความคิดปกติของเราค่ะ คือจิตใต้สำนึก แล้วก็ไปเชื่อมต่อกับสิ่งที่เขาเรียกว่าสนามควอนตัมหรือแหล่งกำเนิดของทุกความเป็นไปได้ ที่ซึ่งการเปลี่ยนแปลงการสร้างสรรค์จริง ๆ มันเริ่มจากตรงนั้นได้
สรุปจากที่คุยกันมาทั้งหมดเนี่ยข้อมูลหลักฐานต่างๆ มันเหมือนจะชี้ไปทางเดียวกันเลยนะครับว่า เราอาจจะมีพลังบางอย่างที่มันซ่อนอยู่ข้างในตัวเราจริง ๆ พลังที่ส่งผลต่อสุขภาพ ต่อชีวิตการเป็นอยู่ของเราได้ ผ่านการฝึกจิตฝึกความเชื่ออย่างถูกวิธี
และที่สำคัญนะคะ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องความรู้สึกหรือคิดไปเอง แต่มันคือการเปลี่ยนแปลงในระดับชีววิทยาเลย ที่วัดผลได้จริงจากการทำงานของสมองนี่แหละค่ะ
ครับ ฟังแล้วมันก็ชวนให้กลับมาคิดต่อจริง ๆ นะครับว่า ถ้าคนเราแต่ละคนเนี่ยสามารถเรียนรู้ที่จะเข้าถึง และก็ใช้ศักยภาพของจิตใจในการเยียวยา หรือสร้างสรรค์สิ่งใหม่ ๆ ในชีวิตตัวเองได้แบบนี้จริง ๆ
คำถามที่น่าคิดต่อไปก็คือ แล้วขีดจำกัดของความเป็นไปได้จริง ๆ ที่รอเราอยู่นะ มันจะไปได้ไกลแค่ไหนกันแน่นะคะ